สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราวของโทมัส ทูเคิ่ล ควรเป็นนายก ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุน ลีกา แซด เก้าเก้าสอง ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ นับตั้งแต่เหตุการณ์ที่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชต้องออกจากการเป็นเจ้าของของเชลซี ตลอดจนการถูกคว่ำบาตรจากรัฐบาลของอังกฤษ แฟนฟุตบอลทั่วไปพูดถึงเรื่องราวที่ว่าเชลซีในตอนนี้พวกเขากำลังแย่ แย่มากๆขนาดว่ามีโอกาสจะทีมแตก หรือว่ามีข่าวการยุบทีมออกมาด้วย ช่วงเดือนที่ผ่านมาแฟนเชลซีค่อนข้างเจอกับเรื่องราวที่หนักหน่วงครับ คือถ้าดูจากในสนามคุณคงไม่รู้แต่ข่าวนอกสนามเนี่ยมันมีทั่วไปหมดครับ สถานการณ์มากมายนอกสนามมันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน มีโอกาสสูงมากครับ ที่จะทำให้นักเตะในทีม สตาฟ และก็ตัวกุนซือเกิดความลังเล จนเกิดความพังในสนามออกมาได้ นักเตะอาจจะเล่นแบบไม่มีใจครับ เพราะพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นเต็มที่ให้กับสโมสรที่กำลังจะตาย โค้ชก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่เช่นเดียวกันครับ เพราะเจอเรื่องราวเหล่านี้ มีไม่กี่คนหรอกครับ ที่จะสามารถรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ สถานการณ์ที่มันหนักหนาขนาดนี้ มันมีไม่กี่คนจริงๆครับ โชคดีของเชลซีครับ ที่โทมัส ทูเคิ่ลคือหนึ่งในนั้น ทูเคิ่ลคือกุนซือคนปัจจุบันของเชลซี เขาหนีร้อนมาเพิ่งเย็นเมื่อปีก่อนครับ คือเรื่องราวหลังบ้านเนี่ย การเมืองที่เร่าร้อนของเปแอสเชทำให้เขาอยู่ในทีมไม่ได้อีกต่อไป จากปัญหาที่มันรุมเร้าจากภายนอกสนามเข้ามาจนถึงในสนาม ตอนที่เข้ามาเชลซีตอนแรกเนี่ย โทมัส ทูเคิ่ลบอกว่าเขาต้องการแค่ทำทีมฟุตบอลเท่านั้น แสดงถึงความรักของเขาต่อเกมฟุตบอลในสนามครับ โดยที่ว่าไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องราวนอกสนาม แต่เราจะหนีมันไปเลยก็คงไม่ได้ครับ เพราะสุดท้ายยังไงก็ต้องเจอบ้างไม่มากก็น้อยอยู่ดี โดยในช่วงขวบปีที่ผ่านมาครับ ทูเคิ่ลถือว่าดูดีมีอนาคตครับ กับการพาทีมคว้าแชมป์มากมาย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จนกระทั่งมาเจออุปสรรคครั้งใหญ่ครับ อาจจะเป็นอุปสรรคครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งครับ ในประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซี เจ้าของทีมอย่างโรมันอับราโมวิชถูกโจมตีครับ เพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซีย จนเริ่มถูกบีบออกจากสโมสรในการเป็นเจ้าของ จนมาถึงการคว่ำบาตรจากรัฐบาลของอังกฤษ แต่ว่าในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาโทมัส ทูเคิลรับมือได้อย่างยอดเยี่ยมครับ คนคาดเดากันว่าเชลซีที่ฟอร์มก็เริ่มแกว่งจากการแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวครับ เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้มันอาจจะหนักกว่าเก่า พวกเขาอาจจะเริ่มแพ้ติดต่อกัน ฟอร์มนักเตะอาจจะเริ่มแย่ จากข่าวนอกสนาม พวกเขาน่าจะแย่แน่นอน เพราะเรื่องราวนอกสนามมันหนักมากๆ แต่ว่าเราไม่เห็นแบบนั้นเลยครับแม้แต่นิดเดียว นักเตะเชลซีลงเล่นแบบที่พวกเขาควรจะทำ พวกเขาเล่นเต็มที่และอยู่ในช่วงที่ชนะติดต่อกันด้วยซ้ำ สำคัญครับคือการให้ใจแหละครับ โทมัส ทูเคิลเป็นคนที่ตรงไปตรงมาตามสไตล์เยอรมัน และให้ใจกับนักเตะทุกคน ความแฟร์คือสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าทุกคนนั้นเท่าเทียมกัน โทมัส ทูเคิลครับสัมภาษณ์แบบให้ใจกับนักเตะทุกคน ก่อนจะลงเล่นเกมสำคัญในการไปเยือนลิวส์ในเลกที่สองของศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง หลายคนอาจงงว่าแล้วมันยังไงมันส่งผลต่อนักเตะขนาดนั้นเชียวหรือ ในความจริงแล้วครับสถานการณ์ก็คือว่าหลังจากที่โรมันอับราโมวิชถูกคว่ำบาตรไปแล้วเนี่ย สโมสรถูกจำกัดงบครับเหลือแค่ไม่เกิน สองหมื่น ปอนด์ต่อเกมในการเดินทางไปแข่งในแต่ละนัด โดยในครั้งนั้นครับโทมัส ทูเคิลให้สัมภาษณ์บอกว่า ผมได้รับข้อมูลล่าสุดมาว่าเรายังมีเครื่องบินสำหรับการไปแข่งขันที่ลิวที่ฝรั่งเศสได้ แต่หากสมมุติว่าเราไม่มีจริงๆผมจะพาทีมไปแข่งด้วยรถไฟ ถ้าไม่มีอีกผมจะพาทีมไปแข่งด้วยรถบัส ถ้ายังไม่มีอีกผมจะขับรถเจ็ดที่นั่งพาทีมไปแข่งเอง มันชัดเจนครับว่าไม่มีอะไรหยุดชายคนนี้ได้ไปไหนไปกัน มันยิ่งทำให้นักเตะฮึดสู้ครับ และก็เป็นไปตามที่เห็นครับผลการแข่งขันในเกมวันนั้น เชลซีออกไปเยือนลิวส์ผลออกมาสวยงามครับพวกเขาสามารถบุกชนะได้สองต่อหนึ่ง ประตูรวมสี่ต่อหนึ่งและเข้ารอบไปอย่างไม่ยากเย็นนัก หลังเกมทูเคิลประกาศว่า เขาอยากให้เชลซีของเขาเป็นทีมในรอบแปดทีมสุดท้ายของศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคราวนี้ เป็นทีมที่ไม่มีใครอยากจะเจอ โทมัส ทูเคิลได้รับการชื่นชมมากมายครับหลังจากสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่เหตุการณ์ทีมแตกได้ อย่างล่าสุดครับโจโคอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษและอดีตนักเตะเชลซีกล่าวชื่นชมโทมัส ทูเคิลนายใหญ่ของเชลซีครับกับการจัดการรับมือสถานการณ์วิกฤตได้แบบเด็ดขาด โจโคกล่าวว่า หากย้อนกลับไปในความเป็นผู้นำของโทมัส ทูเคิล เราเคยผ่านช่วงเวลาสับสนมามากมายหลายต่อหลายครั้งและเราก็เห็นตัวอย่างความเป็นผู้นำห่วยๆตลอดมากมายในสังคมของเรา จากนั้นคุณมองกลับมาเห็นกับผู้จัดการทีมฟุตบอล ก้าวขึ้นมาทำอะไรแบบนี้พูดอะไรชัดเจนแบบนี้ทำในสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าเขาควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้นะครับ คิดว่าทูเคิ่ลจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วหรือเปล่า คิดว่าทูเคิ่ลเหมาะกับการเป็นนายกไหม คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ คลิปหน้าเรื่องเด็ดเจ็ดยับจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ผมโดโมและช่อง Hattrick Hero ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ